ความแตกแยกกรรมการบริหารพรรคทุกท่านไม่มีแตกแยก มีแต่คนภายนอกที่เข้ามาแทรกถ้าถ้ายังไม่ยังไม่จบไม่อยู่แค่นี้ก็เดี๋ยวก็ใช้มติกรรมการบริหารพรรคขับไล่ออกไป
ก็นัดให้เขาไปเคลียร์ใจกัน วันพรุ่งนี้
คุณสามารถสารล่าสุดจากลุงป้อมตอนนี้ว่ายังไงบ้างครับต้องต้องอัปเดตกันวินาทีต่อวินาทีเลยนะ
ท่านก็ โทรมาแล้วท่านก็บอกว่าลูกน้องเราทั้งคู่ อยากให้หยุด ท่านก็บอกอยากให้หยุดคราวนี้ท่านบอกว่าผมก็คุยกับท่านท่านก็บอกว่า ทุกคนก็หวังดีต่อท่านทั้งนั้น แต่ทุกคนคงมองในคนละมุม ท่านธรรมนัสเองก็มองอีกมุมนึง ผมเองก็มองอีกมุมนึง ท่านก็นัดให้เขาไปเคลียร์ใจกัน วันพรุ่งนี้
อู้
ครับ
เข้าไปที่บ้านป่า
ไม่หรอกสถานที่เซฟเฮาส์ครับ
อ่ายังไม่ได้เปิดไม่เปิดเผยสถานที่แต่คนที่จะไปคุยจะมีคุณสามารถแน่นอนคนหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าพลเอกประวิตรท่านสั่ง ผมก็ต้องทำตามอะฮะคือผมบอกแล้วผมแล้วแต่พลเอกประวิตร ฉะนั้น
บอกให้เข้าไปคุยเข้าไปเคลียร์
ท่านท่านบอกให้คุยก็คุยท่านบอกให้โทรหาใครก็ต้องโทรท่านบอกให้ทำยังไงก็ทำครับ ครับ
แล้วอีกอีกด้านหนึ่งก็จะมีท่านผู้กองธรรมนัสก็จะไป
อันนี้ไม่ทราบ
เอาเป็นว่าเรารับสารจากท่านมาแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่อีกด้านหนึ่งคุณผู้ชมลองดูโพสต์ของคุณไผ่ลิกนะครับเอ่อโพสต์เมื่อสัก สองถึงสาม ชั่วโมงที่แล้วตอนเที่ยงครึ่งนะ
รูปรูปสสใช่ไหม
ใช่ คุณไผ่ลิกโพสต์ว่าพวกเราพี่น้องพรรคพลังประชารัฐอยู่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวยืนยันไปในทิศทางเดียวกันปลดแน่นอนคนที่สร้างความวุ่นวายเซ็นกันทั้งพรรคทุกคนครับเนี่ยรูปเพิ่งถ่ายตอนเที่ยงครึ่ง น่าจะอยู่ที่สภา
ใช่
เป็นการประชุมของสสพลังประชารัฐแล้วแล้วดูมันคนละเรื่องกับที่ลุงป้อมบอกว่าให้ลูกน้องมาเคลียร์กันวันพรุ่งนี้เลย
ก็ไม่รู้ก็ผมถามว่าประเด็นอย่างแรกก่อนสสปลดผมไม่ได้นะ ต่อให้เข้ากรรมการบริหารพรรคเนี่ยก็ต้องเสนอหัวหน้าพรรคแล้วผมถามต่อว่าผมเป็นแค่สมาชิกพรรค สมาชิกพรรค ตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ ที่ออกมาปกป้องหัวหน้าพรรคมาเชียร์หัวหน้าพรรคเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย แล้วผมคิดว่าเรื่องอย่างเนี้ย ผมคิดว่าผมผิดเหรอผมถามว่ากลับกันในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยสมาชิกพรรคด่าหัวหน้าพรรคเลย ด่าเลยใช้คำว่าด่าเลยนะก็ยังปลดไม่ได้ แล้วทำไมกลายเป็นว่าผมออกมา ปกป้องหัวหน้าพรรคตัวเองเชียร์หัวหน้าพรรคตัวเองผมต้องถูกขับออกจากพรรคเหรอ
มันจะรุนแรงขนาดนั้นเลยไหม
ไม่อันนี้ผมถามผมถามว่าภายใต้พรบพรรคการเมืองเนี่ยข้อบังคับพรรคมันน่าจะคล้ายๆกัน
ครับ
คราวนี้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขายังด่าหัวหน้าพรรคยังยังปลดไม่ได้แต่ผมนี่ปกป้องหัวหน้าพรรคเชียร์หัวหน้าพรรคแล้วผมวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ในนามส่วนตัว ในฐานะประชาชนใช้เสรีภาพคนไทย ถ้าท่านนายกเสียหายท่านนายกก็ฟ้องผม
ครับ
ถ้าพรรคพรรคเพื่อไทยเสียหายพรรคเพื่อไทยก็ออกมาโต้ผม แต่ที่ผ่านมา นายกก็ไม่เคยฟ้องผมแม้แต่คดีเดียว ก็ยังไม่เคยเห็นพรรคเพื่อไทยออกมาตอบโต้ผมแม้แต่คนเดียว แต่กลายเป็นว่าพรรคพลังประชารัฐบอกว่าเฮ้ยนี่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะ มีผลต่อการที่จะ ร่วมรัฐบาล ผมก็เลยงงว่า พรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคร่วมรัฐบาลไม่ใช่พรรคเดินตามเขา ฉะนั้นการที่พรรคการเมืองเนี่ย ได้รับเลือกจากประชาชนเนี่ยมันคือการแข่งขัน แล้วเรามีหัวหน้าพรรคคือพลเอกประวิตร เรามีแคนดิเดตนายกคือพลเอกประวิตร ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ทางการเมืองเกิดขึ้นเนี่ยทำไมเราถึงไม่สนับสนุนพลเอกประวิตรมาเป็นนายกรัฐมนตรีอันนั้นคือสิ่งที่ ผมตั้งคำถาม
เดี๋ยวผมจะกลับมาที่คุณสามารถนะช่วยเล่าแผนการที่คิดว่าลุงป้อมจะถึงฝั่งฝันเป็นนายกรัฐมนตรีได้ยังไงโดยสถานการณ์การเมืองแบบนี้อาจารย์สมชัยเราถอยมาก้าวหนึ่งถือซะว่าคุณสามารถไม่ได้อยู่ตรงนี้ <laughs> มองในฐานะคนนอกมันเกิดอะไรขึ้นในพลังประชารัฐตอนนี้อาจารย์ครับ
คืออาจจะเป็นคนสองกลุ่ม ซึ่งมีวิธีการคิดแตกต่างกันนะครับกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาอยู่กับรัฐบาลแล้ว เขาก็ต้องการสิ่งที่เป็นความมั่นคงในการที่อยู่กับรัฐบาลต่อไปนะครับไม่อยากที่จะเหมือนกับว่ากินแหนงแคลงใจนะครับจนทั้งเป็นเหตุว่าถูกขับออกจากการร่วมรัฐบาลเพราะฉะนั้นการรักษาสถานภาพของตัวเองของกลุ่มตัวเองให้ถึงที่สุดก็จะเกิดขึ้นนะครับไม่พูดอะไรที่ทำให้เกิดความขัดแย้งต่างๆอันนี้คือกลุ่มที่มีอำนาจอยู่นะครับก็คือกลุ่มที่เป็นสสกลุ่มที่เป็นรัฐมนตรีนี่คือกลุ่มที่หนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นกลุ่มซึ่งอาจจะมองถึง การที่พรรคจะเดินไปข้างหน้าอย่างไรนะครับในจังหวะการเมืองซึ่งอาจจะต้องช่วงชิงกันแล้วก็เป็นจังหวะที่จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่พลังประชารัฐพรรคเดียวหรอกครับทุกพรรคอะ ต้องมองการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่จะเกิดขึ้น ในวันที่เจ็ดสิงหาในวันที่สิบสี่สิงหาว่าจะมีการเดินเกมของตัวเองอย่างไรเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยพรรคตัวเองเนี่ย มีโอกาสทางการเมืองที่มากขึ้นอันนี้ก็เป็นวิธีการคิดสองแบบนะครับคือผมไม่เชื่อหรอกครับว่าทุกพรรคพรรคอื่นๆเนี่ยจะอยู่นิ่งๆนะฮะจะไม่เคลื่อนไหวจะไม่พยายามที่จะสร้างผมใช้คำว่าสร้างราคาเพื่อทำให้พรรคตัวเองนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลถ้าหากว่ามีสองอย่างเกิดขึ้นนะ วันที่เจ็ดก้าวไกลถ้าถูกยุบหรือวันที่สิบสี่ถ้าคุณเศรษฐาต้องพ้นจากตำแหน่งเพราะนั้นทุกพรรคก็ต้องช่วงชิงโอกาสเพียงแต่ว่าการช่วงชิงโอกาสดังกล่าวเนี่ย เขาจะกระทำโดยโจ่งแจ้ง นะครับหรือกระทำแบบเงียบๆนะครับซึมๆลึกๆสู้ทีเดียวชนะเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เราไม่รู้ ซึ่งผมก็คิดว่านี่คือวิธีการคิดสองแบบ ซึ่งสองแบบนี้เนี่ยอาจจะขาดการที่จะมาจูนปรับเข้าหากัน ก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งล้ำหน้าไปอีกฝ่ายหนึ่งคิดไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเป็นวิธีการคิดคนละแบบกันนะครับแล้วก็กลายเป็นความขัดแย้งเกิดขึ้น
อาจารย์ตกลงการคือปกติเราจะคุ้นกับการขับสสออกจากพรรคนะแต่ถ้าคุณสามารถเป็นสมาชิกไม่ได้เป็นสสเนี่ย จะใช้กรรมติกรรมการบริหารพรรคบวกกับสสมาขับสมาชิกออกได้ไหม
เออไม่ไม่อย่างนี้เมื่อกี้ผมก็แอบดู
อ่าอ่า
นะข้อบังคับของพรรคพลังประชารัฐนะครับว่าในข้อบังคับเนี่ยตัวสมาชิกภาพการเป็นสมาชิกของพรรคการเมืองเนี่ยจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ ก็จะมีวงเล็บหนึ่งนะครับก็คือเป็นการถูกให้ออกโดยมติของกรรมการบริหารนะครับในกรณีที่อะไรครับ ในกรณีซึ่ง นะครับ พรรคการเมืองมีมติให้ให้ออกนะครับเพราะกระทำผิดวินัยหรือจรรยาบรรณอย่างร้ายแรงหรือมีเหตุร้ายแรงอื่น คำว่าพรรคการเมืองมีมีมติให้ออกก็คือว่ากรรมการบริหารพรรคนั่นเองนะมีมติเพราะฉะนั้นตรงตรงนี้ก็ก็เป็นไปได้แต่ถามว่า
ใช้กลไกกรรมการบริหารพรรคได้
ใช่ครับแต่คำถามก็คือว่ามันเป็นจุดที่จำเป็นจะต้องทำถึงขนาดนี้หรือไม่ก็เป็นคำถามนะครับไปสร้างความโด่งดังให้คุณสามารถเปล่าๆนะครับว่าโอ้โหคนคนเดียว
แค่นี้พูดแค่นี้ถูกออก
อะไรประมาณนั้นนะก็เป็นลักษณะที่บางทีแล้วผมคิดว่าการพูดคุยภายในพรรคเนี่ยอย่างที่ว่าเนี่ยลุงป้อมบอกว่าก็ลูกน้องด้วยกันก็มาคุยกันจูนเข้าหากันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า คือขณะนี้เหมือนกับว่ามันเป็นการตอบโต้ผ่านทางสื่อทั้งคู่ไงฝ่ายหนึ่งก็โพสต์ใน Facebook อีกฝ่ายหนึ่งก็โพสต์เหมือนเหมือนกันฝ่ายหนึ่งโพสต์คนเดียวอีกฝ่ายหนึ่งเอามาสามสิบคนอะไรเงี้ยนะมาทำให้เห็นเป็นพลังมากกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งท้ายสุดแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นผลดี
ทีนี้คุณคุณสามารถเราย้อนกลับมาสิ่งที่คุณสามารถพยายามจะบอกว่าผมผมเชียร์ลุงป้อมเป็นนายกมันผิดตรงไหนเพราะว่านี่คือพรรคพลังประชารัฐลุงป้อมก็ยังเป็นแคนดิเดตนายกแต่คุณสามารถช่วยเล่า ภาพในจินตนาการ